สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะพากันมาเที่ยววัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะนี่อันนี้ก็เป็นทางเข้า เดี๋ยวข้างในจะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามชมกันได้เลยนะครับไป นี่เดินเข้ามาจุดแรกๆนะก็จะเป็นใส่ บาตรพระเณรน้อยนะเนี่ย นี่จะเป็นแยกตามวันนะวันอาทิตย์วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสอะไรก็มา ใส่ตามวันเกิดได้ นี่อันนี้ก็เป็นกิมมิคใหม่ของวัดนะหลังจากไม่ได้มานานตอนนี้ก็มีการให้อาหารช้างเลยนะเนี่ย นี่มีช้าง2เชือก อาหารช้าง50 บาทมีอะไรบ้าง
ว้าว
นี่มีอ้อยมีกล้วยแล้วก็มีแตงกวา50 บาท ไปให้กัน <laughs> เป็นไงให้อาหารช้างสนุกไหม
น่ารักเลยมันทำอย่างนี้ใส่หนูด้วย
ช้างน่ารักนะช้างเชื่องนะเนี่ย ปกติช้างตัวใหญ่ไม่ค่อยกล้าเข้าหรอกนะ สองตัวนี้เชื่องมากเลยน่ารักนะ50 บาทอย่างนี้ ไปเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อ นี่ฮะเดินเข้ามาสักหน่อยก็จะเป็นโบสถ์นะ อันนี้ก็เป็นโบสถ์ของวัดบ้านไร่ก็สวยงามเลยครับ เดินเดินมาเดินมาก็จะเจอกันนี่ละ วิหารเป็นช้างนะช้างแล้วก็เต่า เดี๋ยว ลองเข้าไปดูอันนี้รู้สึกจะเป็นหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อคูณนะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกัน นี่อันนี้เรามาชมกุฏิหลวงพ่อคูณนะเป็นกุฏิที่หลวงพ่อท่านเคยอยู่จริงๆนะตอนนั้นก็มารักษาอาการเจ็บป่วยตรงนี้ นี่มีหุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อคูณด้วย นี่หลวงพ่อคูณนะ เป็นหุ่นขี้ผึ้งมีดอกไม้ธูปเทียน เรากราบไหว้บูชากันตรงนี้ก่อนนะครับ นี่มาถึงแล้วนะ อย่างนี้สวยงามเลย เป็นเหมือนวังมัจฉานะ เดินข้ามไปคือไอตัวช้างที่เป็นกระดองเต่านี่ไม่อยู่ตรงกลางเกาะเป็นน้ำนะ และข้างหน้าก็จะเป็นรูปพญานาค สวยงามเลยนี่อันนี้ก็เป็นจุดขายของที่ระลึกต่างๆดูไกลๆเหมือนเล็กนะพอเดินเข้ามาใกล้นี่โหใหญ่มากเลยนี่ แล้วก็จะมีพวกแบบเหมือนเกล็ดพญานาคนะอยู่รอบข้างนี้ ก็จะใช้เป็นพวกโมเสสเป็นเศษกระเบื้องเนี่ยทา โอเคก็สวยงามวันนี้เราก็อยู่กลางน้ำแล้ว นี่ฮะเป็นเจ้าเต่าหน้าช้าง ป่ะตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปข้างในนะ ซึ่งข้างหน้าก็จะมีพวกประติมากรรมต่างๆเยอะแยะมากมายนะเนี่ย หมาสามหัวก็มีนะ อันนี้เราก็ต้องมาฝากรองเท้าตรงนี้ก่อนนี่ตรงนี้ดีกว่ามะ ที่นี่ก็จะมี3ชั้นนะตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาที่ชั้น1ชั้น2ก่อน นี่ ระหว่างทางก็จะมีพวกนี้ ประติมากรรมฝาผนัง ตรงนี้เห็นไหม มีรูปหน้าคนด้วยนะหมวยดูดิ มีคิวปิด นี่มีพระใส่หูฟังด้วย นะ <laughs> แต่ละรูปก็จะมีเอกลักษณ์กันไปนะนี่พระวิษณุป่ะ นี่ขี่นี่ด้วย ขี่มอไซค์ก็มี โคตรเท่ เห็นไหม ซึ่งระหว่างทางที่เดินขึ้นไปชั้น3ก็จะมีเนี่ยประติมากรรมเยอะแยะเลยนะแต่ก็จะเป็นแบบแปลกๆแบบว่าเนี่ยมีนางฟ้ามีเทวดาใส่แว่น น่าจะเป็นบุคคลสำคัญนะเนี่ยแต่ละคนไหม ใส่แว่นใส่อะไรทั้งนั้นเลย <laughs> อันนี้เป็นมุมที่มองไปจากด้านบนลงไปด้านล่างนะ สวยเลย เห็นไหม อากาศข้างในนี้ก็ไม่ได้เปิดแอร์นะแต่ว่ามันก็เย็นอยู่ นี่ลูกสาวบอกเจอคนหน้าเหมือนเราแล้วเห็นไหม นี่เหมือนนะเพื่อนๆ <laughs> สังเกตนะแต่ละคนก็จะแบบหน้าคล้ายๆกันไปดูๆไปว่าเราหน้าเหมือนใครเนี่ย มันต้องมีสักหน้าหนึ่งเลยในเนี่ยนี่หน้าเหมือนม้าปะเนี่ยคนเนี้ยนี่ <laughs> เนี่ยเหมือนม้านะ
แล้วแม่หนูล่ะ
หน้าหนูนี่นี่คนนี้มานี่ เดินขึ้นมาเรื่อยๆถึงชั้น3แล้วเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยนะมันทางไม่ชันมากแล้วไม่ใช่บันไดด้วยมันก็เลยไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ ป่ะ
ธรรมดาถ้าเป็นบันไดมันจะ
นี่เราจะถึงชั้นสุดท้ายแล้วชั้นที่3เนี่ยนี่ อันนี้คือชั้นสุดท้าย ทางลงเอ้าอันนี้แค่ชั้น2เองนะเนี่ยยังไม่ใช่ชั้น3นะ อันนี้เย็นนี่อันนี้ชั้นที่2
เออใช่เที่ยว
ว้าวนี่เป็นพิพิธภัณฑ์นะ นี่นะเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรน่าสนใจ นี่ อันนี้เป็นเหมือน โรงฉายละครนะแต่ว่าเป็นร9มีนกด้วย ชั้นนี้ก็ค่อนข้างเงียบนะ นี่มีเกี่ยวกับหลวงพ่อคูณแล้วก็ พวกประติมากรรมต่างๆเห็นไหม นี่จิตรกรรม หลวงพ่อคูณสูบบุหรี่ แล้วก็ นี่ฮะ เกี่ยวกับ อะไรนะประวัติของพุทธศาสนาต่างๆนี่ อันนี้ก็เป็นของเจ้าแม่กวนอิมก็มีนะ ไม่ใช่ว่ามีแต่ของพุทธนะฮะ ดอกบัว นี่เจ้าแม่กวนอิม นี่ฝั่งนี้มีห้องนั่งสมาธินะครับแล้วก็ขึ้นไปชั้นที่3เป็นพระอภิธรรมปิฎกแสดงภาพปริศนาธรรม จิตรกรรมใบโพ 84,000 ใบเอาไป นี่ครับชั้นที่3นะกี้เดินวนมาตั้งนานนึกว่าชั้นที่3แล้วนะไม่ใช่นะเมื่อกี้เดินวนขึ้นมาเป็นชั้นที่2แล้วก็ชั้นที่3ต้องขึ้นบันไดนะครับ นี่ฮะเป็นพวกจิตรกรรมฝาผนังต่างๆแปลกๆนะบางอันก็สวยงามบางอันก็ดูน่ากลัว แฝงไปด้วยปริศนาธรรม นี่เดินขึ้นมาแล้วเห็นไหม อันนี้เป็นชั้นบนสุดละชั้นที่3มีรูปภาพหลวงพ่อคูณ ต่างๆนานาใครชอบก็สามารถบูชาไปได้นะ อันนี้180อันนี้250มีหลากหลายนะ100 เดียวก็มี นี่ครับ บรรยากาศด้านบนประมาณนี้ แล้วก็เดินมายังไม่หมดนะ มีชั้นบนสุดอีก นี่ ขึ้นไปชั้นที่4ป่ะเนี่ย ชั้นที่4ขึ้นไปกัน เอาละเราก็มาถึงชั้นสุดท้ายแล้วชั้นที่4นี่เป็นแบบ outdoor เลยนะ นี่สวยงาม ขึ้นมาด้านบน ก็จะเป็นเหมือนบึงหนองน้ำนะเป็นทะเลสาบ อย่างนี้ ก็มีจุดให้เราทำบุญ แล้วก็ข้างนอกไปดูข้างนอกกัน นี่ข้างนอกอยู่บนหัวช้างแล้วสวยงามเลย นี่ มีหลวงพ่อคูณแล้วก็พระพุทธเจ้านะ สองรูปอย่างนี้ นี่อันนี้ก็คือวิวสวยงามเลย วิวจากบนหลังช้างเป็นชั้นบนสุดละ ตรงนี้ชั้นที่4นะ ก็เนี่ยข้างบนก็จะประมาณนี้ นี่ มีนิดเดียวนะชั้นสุดท้าย ไม่เยอะมาก เดี๋ยวทำบุญกันต่อ นี่ครับอันนี้คือห้องนั่งสมาธิของหลวงพ่อคูณนะฮะ นี่ฮะเราก็จะมีรูปจิตรมา ประติมากรรมต่างๆของหลวงพ่อคูณ ทำให้จิตใจเรานั้นสงบเงียบนะในห้องนี้ เป็นไงนั่งสมาธิแล้วจิตใจสงบไหม ไหวนั่งสมาธิสิ นี่ อันนี้เป็นทางลงชั้นบาดาลนะ เมื่อกี้เราอยู่ชั้น4เนาะเดินขึ้นจาก1 2 3 4มันยังมีชั้น B นะเป็นชั้นบาดาลนี่เดี๋ยวไปดูกันว่า ในชั้นบาดาลจะมีอะไรน่าสนใจนะ นี่ฮะชั้นบาดาลลงมาแล้ว ว้าวสวยงามเลยนะ นี่ฮะมีแสงสี แล้วก็พื้นเหมือนน้ำอ่ะ เนี่ย อันนี้สวยขึ้นนะสวยขึ้นกว่าเมื่อ10 ปีที่แล้วที่ไม่มานะ นี่ฮะ เป็นหลอดไฟชั้นบาดาลเหมือนน้ำจริงๆเลยนะ สวยงามไหมเนี่ยดูดิเห็นไหมแสงสีอยู่บนหัวเราสวยงามเลยใช้ได้ นี่ครับเดินเข้ามาอีกนิดนึงข้างในก็จะเป็นแบบ เหมือนมีมังกรนะนี่เห็นไหมเป็นรูปมังกรนี่ ปากจระเข้หัวม้าน้ำ อันนี้คือรอบข้างของวังบาดาลตรงกลางเมื่อกี้นะ เนี่ยก็จะตกแต่งด้วยแสงไฟต่างๆเนี่ยเราก็จะเดินมา บรรจบอยู่ที่ตรงกลางตรงนี้ ตรงกลางนี้ก็จะเป็นหลอดไฟสวยเหมือนที่เราเดินเข้ามาตอนแรกนะ นี่สวยงามเลย อันนี้ก็คือชั้นล่างสุดนะชั้นวังบาดาล นะแล้วก็นี่คือชั้นที่1นะครับ นี่ข้างล่างก็จะมี รูปปั้นหลวงพ่อคูณนะฮะแล้วก็พวกจิตรกรรมฝาผนังต่างๆให้เราได้กราบไหว้บูชานะครับ อันนี้ก็ควรจะเป็นชั้นแรกที่เรามาเยือนนะแต่ว่าอันนี้ผมเป็นชั้นสุดท้ายเลย ก่อนมา ก่อนจากไป <laughs> โอเคก็แล้วแต่นะใครสะดวกไปชั้น4ชั้น3 2 1ก่อนก็ได้ ไปชั้นบาดาลก่อนก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะครับ นี่ชั้นหนึ่งก็จะสวยงามประมาณนี้ นี่ฮะก็ไปเดินเป็นที่เสร็จสิ้นแล้วสำหรับวิหารกลางน้ำนะแต่ว่าที่วัดบ้านไร่นี้ก็มีหลายที่นะนอกจากวิหารกลางน้ำที่เป็นแลนด์มาร์คแล้ว ก็ยังมีที่อื่นอีกเนี่ยเดี๋ยวมีพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคูณนะตามจริงอยู่ด้านหน้าเลยแต่ว่าเราจะไปเที่ยวกันสุดท้าย ก็นี่สวยงามเลยนะด้านหลัง เป็นช้าง หลังเป็นเต่ามี4ชั้นมีชั้นใต้ดินด้วย โอเคเนี่ยครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้รูปนะถ่ายปุ๊บได้รูปภาพเลยขนาด A3 นี่ผมก็มาถ่ายตรงนี้50 บาทนะได้ A3
ค่ะท่านใดกลับลงมาแล้วนะคะร่วมทำบุญให้อาหารปลาได้นะคะ
ไม่มีกรอบนะก็จะได้รูปสวยๆตรงนี้เลยแล้วก็จ่ายตังค์ก่อนแล้วก็มาเอาตรงนี้
อาหารปลาค่ะอยู่ในตู้สีทองข้างริมน้ำเลยค่ะถุงละ10
ก็จะได้รูปภาพ A3 ของเรานะครับ
บาทนะคะ แบบขนมปังก็มีค่ะที่เต็นท์ประชาสัมพันธ์นะคะถุงละ20
ครับ
บาทค่ะร่วมทำบุญให้อาหารปลาได้นะคะ
ครับ นี่นะได้มาแล้วเดี๋ยวเราไปใส่กรอบเอาเองดีกว่าเพราะว่าใส่กรอบที่นี่มันก็จะ
ค่ะจะลงสะพานบุญได้เลยนะคะไปให้อาหารปลานะคะไปชมปลาใกล้ๆได้เลยค่ะ
200 บาทA4 150แต่ถ้าเอารูปไปเฉยไหม50 บาทเอง นี่ ได้กล้องสวยๆแล้วก็นี่ วิวสวยๆตรงนี้เลย นี่สวยงามเลยนะนี่
จะมีเป็นจุดแรกของทางวัดบ้านไร่ค่ะพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคูณนะคะเชิญทำบุญกราบไหว้ขอพรกันได้นะคะ
นี่แล้วก็เป็นที่สุดท้ายที่เราจะแวะนะแต่ว่ามันอยู่หน้าสุดนะตามจริงเราควรจะแวะแต่แรก
รองเท้าถอดด้านในเลยค่ะมีชั้นวางรองเท้าอยู่ด้านใน
แต่เราก็แวะที่สุดท้ายเป็นพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคูณนะฮะ
ส่วนระฆังใบใหญ่สามารถปาเหรียญให้โดนระฆังได้นะคะ
นี่ ใกล้
อยากมีชื่อเสียงดังกังวานไกลหลวงคูณตั้งจิตอธิษฐานแล้วปาให้โดนระฆังนะคะ
ครับ นี่ ด้านในก็จะเป็นลานกว้างประมาณนี้ มีรูปปั้นหลวงพ่อคูณด้วยแล้วก็ข้างในนะจะเป็นพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคูณมี2ชั้นนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน นี่ครับ บรรยากาศด้านหน้าก่อนเข้าไปนะ ก็จะมีแปะทอง รูปปั้นหลวงพ่อคูณแล้วก็จะมีรูปปั้นตรงนี้ ครับ นี่ ครับแล้วเราก็เข้าไปด้านใน นี่เปิดประตูเข้ามาแล้ว นี่ฮะ พิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคูณว้าว แอร์เย็นฉ่ำเลยเพื่อน แต่ละที่ก็จะมีจุดทำบุญต่างๆนะนี่ดอกไม้ธูปเทียน เป็นจิตรกรรมของหลวงพ่อคูณต่างๆนี่ฮะมีพระเทพนะไหว้หลวงพ่อคูณด้วย ด้านหน้า ยิ่งเอามันยิ่งอด ยิ่งสละให้หมด มันยิ่งได้ อ่ะไป นี่ก็เป็นคำคมของหลวงพ่อคูณ นี่อันนี้เป็น หุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อคูณว้าว นี่ฮะมีแต่อิริยาบถหลายๆอิริยาบถของหลวงพ่อคูณนะตั้งแต่ท่านยัง นั่งยองๆสูบบุหรี่ได้ก็นั่งรถเข็นนะฮะอันนี้ หลากหลาย ไปเดินไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็น รูปภาพตอนที่คนมา เคารพบูชาแกนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องใช้ของหลวงพ่อคูณต่างๆเนี่ย มีคนมาถวาย ก็จะเป็นพวกเนี่ย ถ้วยชามกาแฟสำหรับลูกศิษย์ที่มาไหว้หลวงพ่อคูณนะครับ นี่ไหว้กัน นี่ อันนี้เป็นหุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อคูณเหมือนเลย นะท่านก็ตัวจะเล็กๆประมาณนี้นะหลวงพ่อคูณ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือน กุฏิหลวงพ่อคูณนะเนี่ยเป็นแบบ ยุคที่ท่านนอนจริงๆนะฮะเขาก็จะมาอยู่ในนี้เลย จีวรหมอนบาทก็ยังอยู่ที่เดิมเลยฮะ นี่ครับขึ้นมา ชั้น2ก็จะมีนี่คูณตัวเบ้อเริ่มเลย ก็มี รูปของหลวงพ่อ ก็จะเป็นเนี่ย บ้านเป็นสถานที่ที่ท่านเคยไปออกธุดงค์ต่างๆนะฮะ เนี่ย ท่านก็ไปช่วยชาวบ้านสร้างบ้านสร้างเรือน ครับเนี่ย นี่หลวงพ่อคูณสมัยหนุ่มๆเนาะนี่น่าจะเป็นญาติพี่น้องแก เนี่ยครับ เป็นโบสถ์เก่าๆเป็นโรงเรียนวัดบ้านไร่ เนี่ยฮะเนี่ยท่าน ลงมือลงแรงแบบปิดป้ายโรงเรียนวัดบ้านไร่ด้วยตัวเองเลยฮะ ก็ถือว่าท่านได้ทำคุณงามความดีให้ประโยชน์ให้กับชาวด่านขุนทดแล้วก็บ้านไร่แถวนี้นะฮะนี่ฮะ เนี่ยไปสอนชาวบ้านเขาทำไร่ทำสวน นี่ครับแล้วก็ ไปช่วยชาวบ้านนะน่าจะเป็นการตำยานะรักษา ชาวบ้าน ก็ดีนะอันนี้พิพิธภัณฑ์ท่านได้รู้ประวัติของหลวงพ่อคูณต่างๆถ้วยโถโอชามต่างๆนะฮะ มีพวกใบประกาศ พวกรูปภาพกิจกรรมที่ท่านเคยได้ทำตอนยังมีชีวิตอยู่ นะฮะชั้น2มีด้านใน
ไม่เข้าดีกว่า
นี่ด้านในสวยเลย นี่ก็ เป็นเหมือนโลงศพท่านนะ เป็นจำลองนะไม่ใช่ของจริงนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเกจิอาจารย์ต่างๆนี่หลวงปู่คง ครูบาวิชัยหลวงปู่มั่น หลวงปู่โตก็มีหลวงปู่ทวด แต่ละองค์นี่แบบระดับเกจิทั้งนั้นเลยฮะเนี่ย5 รูป นี่ครับแล้วก็เป็นห้องสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับกันไปนะครับอันนี้เราลงมาจากชั้น2ก็จะมาเจอนี่เลย เป็นพวกเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ เนี่ยมีรุ่นไหนอะไรยังไงบ้างใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะฮะ นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ เกือบทั้งหมดเลยนะเนี่ย เป็นเหรียญเก่าสะสมหายากนะ ใครสายพระนี่เห็นปุ๊บนี่ร้องว้าวเลยนะครับ เนี่ยหลากหลายเลย เหรียญหลวงพ่อคูณต่างๆนะฮะ เป็นระดับ พระระดับ เกจิในตำนานเลยนะ ที่ชาวโคราชนั้นเคารพนับถือนะฮะ เนี่ยเหรียญ เรียกได้ว่าแทบจะมี ทุกรุ่นที่เคยผลิตออกมาเลยนะครับ ที่อยู่ในตู้นี้ เนี่ยฝั่งนี้ เป็นพระสมเด็จก็มีนะเนี่ย ก็หมดแล้วครับประมาณนี้สำหรับพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคูณนะ อันนี้ก็จะเป็น ช่องทางออกละ ก็จะมีของที่ระลึกที่นั่นเนี่ยเหรียญหลวงพ่อคูณตรงนี้ ใครอยากศรัทธาใครอยากซื้อก็มาบูชาตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ออกไปที่เดิม นี่ครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่เราจะมาเขียนชื่อในกระดิ่งกันก็บริจาค20 บาทนะครับต่อ1อัน ก็จะทำการเขียนชื่อตรงนั้นแล้วก็จะมาห้อย ตรงนี้นะครับ ชื่อเราก็จะติดอยู่ที่พิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคูณ ใครไปใครมาก็จะสั่นดังกิ้งกังกิ้งกังทำให้เรามีชื่อเสียงโด่งดังนะใช่ไหม ป่ะก็เที่ยวเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวัดบ้านไร่หลวงพ่อคูณนะฮะ ก็ค่อนข้าง มีการเปลี่ยนแปลงไปก็เยอะอยู่นะบางอันก็เปลี่ยนแปลงบางอันก็ไม่เปลี่ยนแปลง ยังไงแล้วก็ปี 2567 ได้มาใหม่เดี๋ยวเราดูว่ารอบหน้าเป็นยังไงนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขึ้นรถก่อนละบ๊ายบาย
ตอนนี้เรามานั่งรอพ่อเราไปเอาเหรียญอยู่เนื่องจากว่าพ่อเราลืมเอาเหรียญไว้ที่รถ ตอนนี้ยังไม่มา เอ้ยนั่นไงมาแล้ว แดงๆตรงนู้น กำลังเดินมา ตรงนี้ก็จะมีพระมากมาย เดี๋ยวเราก็รอพ่อเรามาแล้วเราก็จะไปใส่เหรียญทำบุญกันนะ นู่นมาแล้ว แดงๆเห็นไหม มาแล้วนั่นน่ะแดงๆกำลังเดินมานะคะทุกคน ค่ะเดี๋ยวเราไปใส่บาตรใส่บุญกันเลยค่ะ
ไป